สวัสดีครับวันนี้นะครับมีโอกาสอีกครั้งหนึ่งนะครับหลายๆคนคงได้เห็นแล้วว่าหนูเคยไปเตะกับ legend ของลิเวอร์พูลวันนี้ต้องบอกว่ามันพิเศษกว่าครั้งก่อนเพราะว่าคนคนหนึ่งที่ทำให้หนูมาชื่นชอบลิเวอร์พูลได้ก็คือไมเคิลโอเว่น
ก็สิ่งที่จะเห็นวันนี้ก็คือจะได้เห็นว่า 3 คนที่เป็นตำนานลิเวอร์พูลจะบอกเขาต้องเอาทาง oh my god บอลสไนปอนกระพลโกตีคุณ very good
ทูอันนี้ NR นะ จะเอาไปให้พี่นิกนะฮะ NR แล้วที่สำคัญคือฟาวเลอร์ไม่ได้เดี๋ยวดูเส้นแทนฟาวเลอร์แล้วกัน นะเส้นแทนฟาว สวัสดีครับวันนี้นะครับมีโอกาสอีกครั้งหนึ่งนะครับหลายๆคนคงได้เห็นแล้วว่าหนูเคยไปเตะกับ legend ของลิเวอร์พูลนะครับก่อนอันนี้ก็จะมีเกรนจอห์นสันแล้วก็แพทริกแบเกอร์แล้วก็เดิร์กเคาท์วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่เราได้มีโอกาสมาเตะนะฮะ กับตำนานลิเวอร์พูลแต่วันนี้ต้องบอกว่ามันพิเศษกว่าครั้งก่อนเพราะว่าคนคนหนึ่งที่ทำให้หนูมาชื่นชอบลิเวอร์พูลได้ก็คือไมเคิลโอเว่น นะครับ แล้วก็ล็อบบี้ฟาวเลอร์แม็กมันมานคือรุ่นนี้เราทันอยู่แล้วนะฮะได้ทันได้ดูแล้วก็วันนี้มันจะมีความพิเศษหลายๆอย่างเดี๋ยวจะพาไปดูว่า นะฮะหนูเอาอะไรมาให้เขาเซ็นบ้างแล้วเขาจะอยู่นี่ก่อนอยู่นี่ก่อนนะ เดี๋ยว อ่ะมาแล้ว เดี๋ยวเราจะนะฮะ ให้เขาเซ็นนะครับเสื้อตัวนี้ เป็นเสื้อจานเอ็มนี่คือตัวที่เราได้ทั้ง นะฮะ เวอร์จิลฟันได นะครับเจอร์เก้นคล็อป เกรมจอห์นสันแล้วก็เดิร์กเขา นะฮะ แพทริกแบเกอร์หรือเปล่าแต่ว่าวันนี้เนี่ยตัวเนี้ยนะฮะเราจะเป็นตัวที่เราจะล่าลายเซ็นนักเตะลิเวอร์พูลเพื่อจะเก็บไว้เพราะว่าตัวเนี้ยมีเจอร์เก้นคล็อปกับฟันไดเซ็นด้วยที่สำคัญคือ อันนี้คือเป็นงานนะครับเมื่อปี 2001 นะครับเป็นงานเขาเรียกว่างานเราได้มาได้รับเกียรติจาก ลิเวอร์พูลไทยแลนด์แฟนคลับนะครับได้ไปงาน gala dinner นะฮะ Welcome You Dinner ซึ่งเป็นการ์ดเชิญนะครับในศึกซุปเปอร์คัพ ตอนนั้นเราก็มีรูปที่ถ่ายคู่กับไมเคิลโอเว่นตั้งแต่หนูยังไม่ตัดโกะ นี่ฮะ แล้ววันนี้นะครับนะถึงเวลาแล้วที่ หนูจะได้คลี่คลายจุดบางอย่างในชีวิตหนูนะครับมันเป็นปมที่หนูรู้สึกว่ามันเป็นเขาเรียกอะไรน้ำผึ้งหยดเดียวนะครับ คือวันนี้หนูได้นำรูปนะครับของ ป้าแดงนะครับหรือคุณแดงนะครับอดีต ผู้บริหารช่องเจ็ดสีนะครับหนูเคยได้ถ่ายรูปท่านนะครับเอาไว้เมื่อตอนปี 2002 ตอนที่มา แล้วตอนนั้นยังเป็นกล้องอยู่เป็นกล้องฟิล์มนะครับแล้วหนูไม่ทราบว่าหนูไปอัดเป็นรูปหรือยัง แล้วปรากฏว่า มันมีปีน้ำท่วมฟิล์มหนูเสียหายหมดโชคดีที่หนูไปรื้อบ้านนะครับพอหนูย้ายบ้านคือตอนนั้นน่ะน้ำท่วมกรุงเทพฟิล์มชุดนั้นเสียหายหมดแต่ว่ายังโชคดีที่สำหรับชีวิตหนูปมเล็กๆในชีวิตหนูที่หนูจะมาแก้ไขก็คือหนูได้ยังมีรูปของ นะครับ ป้าแดงกับไมเคิลโอเว่น นะครับ รูปนี้มีมูลค่าหลายล้านหลายล้านตรงนี้หมายความว่าคือ เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังแล้วกันเดี๋ยวจะนั่งอธิบายให้ฟังแต่ว่าหนูจะให้ไมเคิลโอเว่นเนี่ยเซ็นนะครับ เซ็นในเนี้ย นะครับแล้วก็เดี๋ยวหนูจะไปขยายรูปใหญ่แล้วก็เอาไปให้นะฮะ คุณแดงหรือว่าป้าแดงนะครับเพราะว่ามันจะได้คลี่คลายกับชีวิตหนูสักทีนะฮะแล้วเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนั่งเล่าให้ฟังถึงเหตุการณ์ต่างๆนานาว่าทำไมรูปนี้มันสำคัญกับชีวิตหนูแค่ไหน เดี๋ยวเจอกันพบกับบรรยากาศภายในงาน นี่มีแฟนๆพ่อป๋องครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับพี่โก้
สวัสดีครับบอล
สวัสดีครับพี่โก้
เฮ้ยคุณเฮ้ยคุณอยู่คนละทีมกับผมนี่เฮ้ย
เอ๊ะ ไอ้คนละทีนี่
นี่ทีมผมอยู่นี่
โอเคเดี๋ยวดูรอแท็กพลันยูก่อนครับ
แต่พี่โก้อยู่กลางครับพี่โก้อยู่กลางพี่โก้อยู่กลาง
เดี๋ยวรอแท็กพลันยูก่อนนะครับ
ครับผม
อันนี้น้องบอลอัศนัยนะครับแล้วก็พ่อป๋องนะครับวันนี้เรามาเจอกันทีมตรงข้าม
ครับ ตรงข้ามกันเพราะว่าเขาบอกว่าอย่าให้อยู่กับพี่โก้เลยเพราะว่าเดี๋ยวมันจะไปกันใหญ่
เละไปกันใหญ่
มันจะเละไปกันใหญ่
หนูว่าถามความรู้สึกสำหรับแฟนบอลทีมอื่น
จ้ะ
ได้มาเจอตำนานลิเวอร์พูลแล้ว พ่อป๋องรู้สึกยังไงบ้าง
ชื่นชมนะคือเป็นคนที่ดูบอลแล้วอ่ะทีมเราก็รักนะแต่ทีมอื่นเราก็พูดตรงเราก็ตามเชียร์นะ
ก็คือเป็นคนดูบอลแหละ
พอดูบอลอ่ะ
ใช่ครับ
อย่างถามว่าสามคนนี้ตำนานมันก็ตำนานทุกคนอ่ะ
ใช่
แล้วมันยุคนั้นมันเล่นเก่งทุกคนอ่ะ
สุด
สุดสุดของเขาอ่ะในยุคนั้นอ่ะ
ก็อย่างผมถึงจะเป็นเด็กผีนะครับแต่ว่าก็โตทันทั้งไมเคิลโอเว่นล็อบบี้
เด็กผีดิ
จ้า
ฟาวเลอร์สตีฟแม็กมานามาแล้วก็โอเว่นนี่เราเห็นความมหัศจรรย์ของ baby goal นะแล้วตอนนั้นยิงแมนยูบ่อยมากนะเราโอ้โหเด็กคนนี้ทำไมมันไวจังวะนะ
ใช่ใช่
ใช่ใช่
แล้ววันนี้แบบได้มีโอกาสแบบเป็นเกียรติกับเรานะสำหรับคนบ้าบอลที่ได้มาลงสนามเดียวกับเขาอะไรเงี้ยผมก็คิดว่าครั้งหนึ่งในชีวิตอ่ะมันก็ไม่ว่าจะเชียร์ทีมไหนเราได้เล่นกับตำนานก็คือความภูมิใจของเราอ่ะนะ
อืม เนาะ ใช่ใช่ใช่
ใช่ใช่
ครับเนาะ
แล้วก็อย่างที่บอกว่าไมเคิลโอเว่นตอนนี้ยังเป็นคนเดียวนะ ในเกาะอังกฤษที่ได้บอลลงดอร์เป็นคนสุดท้าย
จ้า อ๋อนี่คือคนสุดท้ายเลย
อืม
ถูกป่ะ
เออไม่
อ๋ออ่ะ
หลังจากนั้นยังไม่มีใครได้เลยยังไม่มีใคร
ก็ไม่มีไม่มี
อ่า
ได้เลยนักเตะทีมไหนก็แล้วแต่ยังนักเตะอังกฤษนะ
เออ อืม
อังกฤษคือไมเคิลโอเว่นได้บอลลงดอร์เป็นคนสุดท้าย
ครับ
นะครับตอนที่อยู่กับไมเคิลอยู่กับลิเวอร์พูล
อืม
นะครับก็เดี๋ยวดูว่าวันนี้ลีลาพ่อป๋องกับน้องบอลอัศนัยเนี่ยในสนามจะเป็นไงก็ อยากถามอะไรฮะ
อยากรู้ไหมคืออยากให้
นี่แฟนแมนยูเหมือนกันไอ้ตากล้องแฟนแมนยู
อ๋อนี่แฟนแมนยูแฟนแมนยู
แฟนอยู่อ๋อ
ก็สิ่งที่จะเห็นวันนี้ก็คือจะได้เห็นว่า3คนที่เป็นตำนานลิเวอร์พูลจะบอกเขาต้องเอาทาง oh my god
อ่า
What is the night ป้องกระพลโกตีคุณ
อ่า
very good
เดี๋ยววันนี้พ่อป๋องนะฮะจะโชว์ลีลาลากเลื้อยคือจะสอนบอล3คนที่เป็นตำนานของลิเวอร์พูล
ใช่ ผมจะดกฟ้าข้ามหัวโอเว่น
โอ้โห
ปั๊บล็อกหลบฟาวเลอร์
แล้วเป็นไง ล็อกฟอร์เวอร์แล้วไง
ลากไปปุ๊บยิงลอดดาบแม็กมันมา
โอ้ตายแล้วเก่งเหลือเกินไปเตะคนเดียวไป
ขอบคุณครับ
วันนี้ก็ได้เจอกับอีกหนึ่งเซเลบนะครับผมก็คือน้องแท็กพระรันยู
ครับ เป็นน้องชาย
น้องชายสุดที่รักนะครับก็วันนี้ได้อยู่ทีมเดียวกัน
ครับอยู่ทีเดียวกัน
วันนี้รู้สึกยังไงบ้างครับในฐานะที่เป็นแฟนเอ้ยยินดีกับเชลซีด้วยมาแล้ว
รู้สึก มาแล้วกว่าจะมา <laughs> กว่าจะมา
แต่ว่าก็ไม่สาย
ก็ไม่สายก็เอาตรงๆนะโก๊ะเพราะผมอะจบที่5ที่ผมก็โอเค
เพราะว่า
ถ้าไม่แพ้นะแต่ว่านั้นนะผมจะเจอใครแมนซิตี้ป่ะอาร์เซนอลเอ้ยแต่อาร์เซนอลเจอแล้วแพ้ไปแล้ว
แพ้แล้ว
แมนซิตี้
ชนะสเปอร์ไปแล้ว
ชนะสเปอร์แล้ว
แต่ว่านัดที่ชนะสเปอร์เล่นดีแรกๆดูเหมือนว่าสเปอร์จะแบบจะมาดีกว่านะแต่พอสุดท้ายคือ
อ่า
พูดถึงความเฉียบคม
ครับ
เชลซีเอาไปแดกแล้วก็คือแบบพอเล่นในบ้านอ่ะพอเปิดประตูขึ้นนำได้แล้วแบบว่าคือวันนั้นน่ะ
ไหล
แล้วมันเป็นการการันตีว่าลิเวอร์พูลไม่น่าจะเกิน top four ละ
อืม
เพราะว่าพอชนะสเปอร์อ่ะ
ครับ
มันฉุดรั้งสเปอร์ไว้ไง
อืม
สเปอร์ก็แพ้3นัดติด
ครับ
เชลซีก็ตอนนี้แข่งเข้ากับแมนยูมี51แต้ม
อืม
ถ้าชนะอีกสักแมตช์หนึ่ง
ก็ขึ้นอยู่นะก็พอได้แล้วก็พอได้ก็
ก็อา จจะแซงไปอยู่ในพื้นที่ยุโรปอ่ะมีสิทธิ์เพราะว่า
ใช่ อ่ะปีนี้ยูโรป้าก็ได้เอาแค่นั้นก่อน
จะบอกเลยว่าปีหน้าเชลซีน่ากลัวมากถ้าเกิดยังมีนักเตะชุดนี้อยู่นะเพราะนักเตะชุดนี้มันเป็นแบบเข้าใจไหมว่ามันเป็นแบบนักเตะที่อายุน้อยแต่แบบมันเก่ง
กำลังปั้นกำลังปั้นกำ
โอ้โหมันไม่ได้ปั้นเลย
ลังปั้น
มันคือหัวเชื้อจากถ้าเป็นน้ำหอมคือหัวเชื้อจากทุกเมืองอ่ะ
โอ้โห
มาแล้วเพื่อน
คุณแมทสวัสดีครับพี่แมทพี่ชาย
มาคุณแมทธิว
ทีเด็ดเลยวันนี้สวัสดีครับยังไง
สวัสดีครับ
พี่ สบายดีนะพี่ ฟิตเหมือนเดิม
ก็ วันนี้นะครับ รู้สึกยังไงบ้างอยากถามหน่อยว่าในฐานะที่เป็นแฟนฟุตบอลแหละ
รู้สึกดีใจนะพี่เพราะว่าเอางี้ผมเคยบอกหลายคนแล้วว่าก่อนเนี่ยจะมีสองทีมที่รู้จักพ่อผมชอบแมนยู
เนาะ อ่า
ผมก็อยากหักกับพ่อผมก็ชอบลิเวอร์พูล
อ่า
แล้วช่วงนั้นมีใครเอียนรัต
อิลัส
โอ้โหนานมากเอียนรัตล็อบบี้ฟอลเลอร์สตีฟแม็กปานามาน
ใช่ใช่ บิบอลเลอร์แม็กประมาณแล้วก็เจมี่เลดนงเลดแนบ
นะครับ โอ้สมัยนั้นเด็กเรื่องเลยแล้วก็พอรู้จักเสร็จเราก็
ใช่ใช่
ชื่นชอบดูไปดูมาแล้ววันนี้เราได้เจอตัวเป็นๆตัวเป็นๆล็อบบี้ฟอลเลอร์พี่ยุคเราอะ
ใช่ใช่ คืออยากจะบอกว่า
คือที่สุดแล้วอะ
มันนะ
โอเว่นน่ะโอ้โห
คือเด็กสมัยนี้อาจจะยังรู้สึกว่าเฮ้ยก็จะชอบคนใหม่ๆ
ใช่
แต่ว่าจะบอกว่า
เรายุคเก่า
ในยุคยุคหนึ่งล็อบบี้ฟอลเลอร์คือตำนานที่แบบ
โอ้โห ที่สุดแล้ว
คือ god อะเรียกว่า god เลยนะครับแล้วไมเคิลโอเว่นก็อย่างที่บอกว่ามีอยู่ช่วงหนึ่งก็เคยพาลิเวอร์พูลรุ่งเรือง
ก็ ใช่ ครับ
ได้ถึงบัลลงดอร์
อืม
ถูกไหม
ถูก
ไมเคิลโอเว่นได้ถึงบัลลงดอร์ก็ดีใจจากเนี้ยพี่วันนี้ดีใจมากดีใจมากกว่าวันที่เราไปเตะกับแพทริกเบเกอร์เกนจอร์สันเพราะว่า
ครับ
ไมเคิลโอเว่นเนี่ยเป็นคนที่ทำให้พี่ชื่นชอบลิเวอร์พูลเป็นคนแรก
อ่า
เหมือนกับว่า
แต่ติดใจไหมเขาว่าโอเว่นเนี่ยไปแมนยูที่ติดใจไหม
ไม่
ไม่ติดใจนะ
เขาทำให้เราชื่นชอบลิเวอร์พูลอันนี้ขอบคุณแต่สุดท้ายแล้วเขาเป็นตำนานสโต๊กไง
อ่า อ่า ใช่ ไอ้เหี้ยเอ้ยเนี่ยโอ้ยต้องมาเดินผ่านกล้องผ่านกล้อง
มานั่งซะ
ไหนๆก็นั่ง นั่งนั่งนั่งอันนี้นี่มีตรงนี้มีตรงนี้เก้าอี้นี่
เอามา
ไหนซะก็อยากมีส่วนร่วมอาร์เซนอลอ่ะ
เมื่อยเป็นเมื่อย
แล้วตัวเองนะ
ว่าที่แชมป์พรีเมียร์ลีกเขา
จะแชมป์ไหมจะแชมป์ไหม พี่เอาอะไรมาได้แชมป์แข่งก็แข่งก่อน เพื่อนเขา
ไม่แต่อยากจะบอกนะว่าถ้าพูดถึงสถิติเนี่ย คือต้องบอกว่าอาร์เซนอลมันต้องเป็นแชมป์ด้วยประการทั้งปวง
มันเหมาะสม
เป็นทีมที่ทำประตูได้มากกว่า เป็นทีมที่ clean sheet น้อยที่สุด เป็นทีมที่เสียประตูน้อยที่สุด เป็นทีมที่ได้ประตูจากลูกตั้งเตะลูกเตะมุมเยอะที่สุดในพรีเมียร์ลีก สถิติทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นมินิลีกมินิลีกคือ Big Six เจอกันอาร์เซนอลแต้มเยอะที่สุด
ถูกต้อง
คือมันต้องฤดูกาลนี้
คุณไม่รู้จริงนะ
อันนี้โอ้โหหนูนี่จริงๆมันต้องแชมป์จริงๆ อันนี้หนูบอกเลยว่า แล้วถามว่าใจหนูเนี่ยหนูเป็นแฟนลิเวอร์พูลโอเคลิเวอร์พูลหมดลุ้นแชมป์100%แล้วแต่ถ้าถามว่าอยากให้ใครได้แชมป์หรืออยากให้อาร์เซนอลได้แชมป์
แต่คุณยังมีสิทธิ์ลุ้นอยู่นะ ถ้าลิเวอร์พูลแพ้รวดถ้าแมนซิตี้แพ้อาร์เซนอลแพ้รวดคุณจะให้หัวแชมป์
มันเหมือนพี่ป๋องจะมีเมียอีก8 คนอ่ะเป็นไปไม่ได้ถูกป่ะพูดอะไรที่เป็นไปไม่ได้ พี่ป๋องเป็นคนรักลูกรักเมียแต่
รักสิ
ถ้าจะบอกว่าลิเวอร์พูลจะคว้าแชมป์ฤดูกาลนี้ก็เหมือนกับพี่ป๋องมีเมีย8 คนอ่ะ
ซึ่งมันไม่มีทางเป็นไปได้
มันไม่ได้มัน
เป็นไปไม่ได้เหรอ
เฮ้ยทำไมได้เหรอ
เมียมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้ว อันอื่นไม่นับสิ
ไม่นับไงไม่นับ อะไรไม่นับอะไรไม่นับ แล้วพี่ป๋องคิดว่า หนูก็ยังมีความมั่นใจลึกๆแหละใช่ไหมว่าสามารถเป็นแชมป์ได้
มั่นใจแต่ก็มั่นใจไม่สุดเพราะว่าแมนซิตี้มันถือโอกาสอยู่ในมือ คือถ้าเขาชนะรวดอ่ะ
ใช่
เขาก็แชมป์แล้วเราก็มีหน้าที่เชียร์ซะไปแล้วก็พูดตรงก็แอบแช่ง ให้เขาสะดุดอะไรอย่างเงี้ยถ้าเขาสะดุดแล้วเราชนะก็มีโอกาสฉะนั้นตอนนี้เวลาที่เราชนะอย่างล่าสุดชนะมาเนี่ยเราก็ดีใจไม่สุดชนะสเปอร์ก็ดีใจไม่สุดเพราะแมนซิตี้เขาก็ชนะเหมือนกัน
แต่คือต้องยอมรับว่าฤดูกาลนี้อาร์เซนอลมันแกร่งทั่วแผ่น
ดี
ชอบมากคือแบบอย่างที่หนูบอกเคยบอกเขาบอกว่าการซื้อสุดยอดของฤดูกาลของอาร์เซนอลคือดีแคลนไรซ์ โอ้แม่ง ทุกๆอย่างอ่ะเป็นทุกอย่างให้เธอแล้วอ่ะ จริง
ขอได้แชมป์
นะ
แล้วก็ขอได้แชมป์ไปสัก10-20 ปีติดต่อกัน
ปีเดียวพอ
ทำไมแล้วเอา
ปีหน้าเชลซีเขาก็มา
ไม่มาเชลซีก็ไม่มาลิเวอร์พูลก็ไม่มา ไม่มีใครมาหรอกอาร์เซนอลมาทีมเดียว
งั้นพรีเมียร์ลีกของอาร์เซนอลเตะคนเดียวเตะอยู่ทีมเดียวเตะอยู่กับตัวสำรอง เตะกำแพงวัดอะ
เป็นไงบ้างเขาตื่นเต้นไหม
ฮะ
เป็นไงบ้างตำนานเขาตื่นเต้นไหม
ตำนานเขาก็รู้สึกเขาตื่นเต้นกับรู
เจอเรา
เฮ้ยพี่โก้พูดภาษาอังกฤษเก่งมากนะเรายังแบบพี่โก้คุยกับเขาเก่งเมื่อกี้เนี้ย
ประวังระวัง ไม่ได้คุยอะไรเลยคือเอารูปให้เขาดู
คุยได้ แต่พี่ speak คุยแบบป๋อเลยอ่ะ
รูปเมื่อ20 ปีที่แล้วโอเว่นชอบโอเว่นบอกเฮ้ยมึงชอบกูมาตั้งแต่20 ปีที่แล้ว แล้วเขาก็ให้แม็กมันมาดู แล้วก็ให้บ๊อบบี้ฟาวเลอร์ดู
เห็นแล้วพี่เห็นแล้วพี่เห็นแล้วแล้วเขาขำด้วยนะ
ขำ เขาอ่ะไอ้นี่หน้าเหี้ยขึ้นเยอะเลย สกอร์ตอนนี้
ยิงยัง
นะ
เรายิงหรือยัง
ยัง assist เป็นหนึ่งเว้ย
โอเค
ยิงไม่ได้ assist ได้ดู ก็วันนี้ก็จบทริปนะครับกับ legend นะครับมาเตะฟุตบอลกับ legend อันนี้เป็นเขาเรียก match ball ใช่ไหม match ball นะครับไมเคิลโอเว่นนะครับ เล่นให้กับทีมสีขาวนะครับแล้วก็ขอแลกเสื้อเขาแต่เขาไม่เอาเสื้อเรา <laughs> เขาไม่เอาเสื้อเราเขาบอกเสื้อมึงเอาไว้เถอะจะแลกเสื้อกันไหมบอกไม่เป็นไรเสื้อมึงกูไม่เอาเอาเสื้อกูไปแล้วกันนะแถมลายเซ็นให้ด้วยเขากลัวว่าเราจะเอาเสื้อเรายัดเยียดให้เขาเขาเลยเอาลายเซ็นให้ นะฮะ <laughs> ก็อันนี้ต้องบอกว่าวันนี้เป็นวันอีกวันหนึ่งที่รู้สึกว่าอยากจะเก็บไว้ด้วยความทรงจำเพราะว่าโอเว่นเป็นคนที่ทำให้หนูมาชื่นชอบลิเวอร์พูลขอบคุณมากครับก็ลากันด้วยภาพสวยๆฮะ match ball ตัวนี้ก็เดี๋ยวไปประมูล
แล้วเนี่ยแล้วอันนี้อะไรอันนี้อะไร
<laughs> ล้อเล่นนะฮะ อันนี้นะครับ อันนี้คือไมเคิลโอเว่นนะครับอันนี้คือสตีฟแม็กมันมานทูอันนี้ NR นะ จะเอาไปให้พี่นิกนะฮะ NR แล้วที่สำคัญคือฟาวเลอร์ไม่ได้เดี๋ยวดูเส้นแทนฟาวเลอร์แล้วกัน นะเส้นแทนฟาว ได้ดิทำไมล่ะโธ่ นี่ฮะ นี่ฮะฟาวเลอร์ไม่ได้ไม่เป็นไรเอาฟาวโก้แล้วกัน นะฮะ รู้เรื่องนะฮะ
พี่นิกดีใจตายเลยอะ
<laughs> พี่มิกบอกว่ากูขอกรรไกรตัดตรงนี้ออกได้ไหม <laughs> ไม่น่าเซ็นให้เสียของ <laughs> จะได้รู้ไงว่าเราขอไปฝากพี่นิกเขามาแยกย้ายนะฮะเจอกัน EP หน้า